ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ ช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้มีแต่นิยายวายสนุกสนุกนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ จากคุณผู้ฟังแฟนคลับนิยายวายของปริยวิทย์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจยินดีต้อนรับเข้ามารับฟังนิยายวายที่มีชื่อเรื่องว่าปราบพยศไอ้แป้งวันนี้เสนอเป็นบทที่ ยี่สิบเจ็ด ที่มีชื่อว่า ไปช่วยลูกพี่รองฝุ่น โปรดติดตามนิยายวายที่ทุกท่านกำลังรอคอยกันได้แล้วครับ ไปจับไอ้เด็กที่ชื่อฝุ่นคนนั้นมา ให้ฉัน นึกอะไรดีๆสนุกๆออกแล้วสิ สิ้นสุดคำสั่งของทีเจ ชายฉกรรจ์ทั้งหมด สี่ถึงห้า คน ก็เดินปรี่เข้าไปหาไอ้ฝุ่นทันที เพื่อลากร่างของมันออกไปจากสถานที่ปฏิบัติงานอย่างเงียบเชียบทันที นักสู้อย่างไอ้ฝุ่น มันสู้จนสุดแรงที่มี แต่ก็ไม่เป็นผลใดๆ สุดท้ายแล้วภาพของมันก็ตัดไป แม้แต่เสียงก็ไม่ได้ยินอีกเลย ทีเจซาวนอกจากจะเป็น สถานที่ที่ทำธุรกิจเครื่องเสียงรถยนต์แล้ว ก็ยังมีรถแข่งดีๆ ไว้บริการให้กับนักแข่งทั้งหลายได้เลือกสรร แต่ทว่า เบื้องหลังของความสวยหรูก็ยังปนไปด้วยสีเทา เป็นเรื่องที่ใครในวงการนี้ต่างก็รู้กันดี ไม่ว่าวงการไหนๆสีเทาๆสีนี้ก็จะปนไปอยู่ในทุกพื้นที่นั่นแหละ ตราบใดที่ผู้คนยังคงมีความปรารถนา ความสุขสบาย และความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ในใจ ของตัวเองอยู่ เสียงอื้ออึงระงมอยู่ในทุกบริเวณ โดยรอบดังเข้ามากระทบหู ตั้งแต่ที่ไอ้ฝุ่นมันยังไม่ได้ลืมตาขึ้นมาเสียอีก เสียงของผู้คนเหล่านั้นปลุกมันให้ลืมตาพรึบขึ้นมา แต่ในขณะนี้ก็ยังไม่ได้สติดีนัก มันยังคงสลึมสลือ งัวเงีย งุนงง และปวดหัว ตุบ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  สินค้าของคุณทีเจในวันนี้ถูกใจผมจริงๆเลยครับ แบบนี้ผมทุ่มไม่อั้นเลย <laughs> เอาเลยครับทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมด ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยครับ ขอโทษนะครับ ผมมาช้าไปหน่อย พอดียุ่งๆนะครับ ไหนล่ะครับที่คุณทีเจบอกว่ามีอะไรดีๆมาเซอร์ไพรส์ผมนะ อ๋อ คุณจุนซา ลองมองขึ้นไปที่หน้าจอมอนิเตอร์ตัวใหญ่นั่นสิครับ แล้วคุณจะเห็นของดี เอ๊ะ อะไรเหรอครับ ฝุ่น มาอยู่ที่นี่ได้ไง เอ็ดที่ยืนอยู่ข้างหลังของจางจุนซา ถึงกับตกตะลึงตาค้าง เขาชะงักไปเลย ราวกับหัวใจจะหยุดเต้น เด็กดีของลูกพี่แป้ง มาอยู่ที่ห้องใต้ดิน ของทีเจซาวได้ยังไงกัน เหงื่อของเขาแตกพลั่กท่วมไปทั้งตัว หัวใจก็เต้นแรงจนแทบสติหลุด ที่สำคัญมากในตอนนี้ คือต้องเก็บอาการเอาไว้ ไม่ให้ใครได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติ เมื่อก่อนตอนที่ยังคบกับแป้ง เขาเอ็นดูในความน่ารักของเด็กคนนี้เสมอ เอ็ดหายใจเข้าออกยืดยาว ในขณะที่กำลังประมวลผลระดมความคิดในสมอง ว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยเด็กบริสุทธิ์คนนี้ออกไป จากดงพญามารแห่งนี้ให้ได้อย่างทันท่วงที จริงๆอยากจะช่วยอย่างโจ่งแจ้งก็ทำได้ ถ้าเจ้านายของเขาอนุญาต แต่ทว่า ไอ้คนที่นั่งอยู่ตรงหน้านี้ มันก็เกลียดไอ้แป้งเข้าไส้ซะด้วยสิ ผลกรรมมันก็เลยมาตกอยู่ที่เด็กมัน ดูสิ ตาลุกวาวเลย สงสัยดีใจที่จะได้แก้เผ็ดไอ้แป้งสักที พับผาสิ เจ้านาย นะเจ้านาย ในขณะนี้เวลาผ่านไปได้กว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว โชคยังดีที่ยังไม่ทันเริ่มการประมูล เอ็ดยังคงหาโอกาสออกไปติดต่อกับแป้งอยู่ตลอด วงเล็บ โดยไม่ให้เจ้านายที่สมองไวและฉลาดเป็นกรดของเขาสงสัย กว่าจะสบโอกาสได้ แน่นอนว่าก็ผ่านมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว ผมจะรีบไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับ เอ็ดโค้งคำนับให้กับจุนซาก่อนจะถอยหลังเพื่อจะเดินจากไปให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ทว่า รีบกลับมานะเอ็ด ฉันจะจับเวลา นั่นไง ครับ เจ้านาย มีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้เอ็ดเลือกทำงานกับเจ้านายคนนี้ หนึ่ง เพราะเขารักในความก้าวหน้าถึงได้เลือกทำงานกับคนฉลาดอย่างจางจุนซา สอง เพราะเป็นคนที่มีความคิดที่ใกล้เคียงกัน แทบไม่ต้องพูดก็รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป สาม คือ เขาประทับใจในความร้ายกาจของผู้ชายเกาหลีคนนี้ ที่อยู่ในระดับที่พอเห็น ก็นำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่าง พอดี เรียกได้ว่าการทำงานสไตล์เดียวกัน แต่มีอยู่หนึ่งเหตุผลที่ยังไม่เข้าใจตัวเองก็คือ ทำไมถึงยังอยู่กับคนที่สร้างความกดดันและอึดอัดใจอยู่ตลอดเวลา ซ้ำยังเอาแต่ใจตัวเองขนาดนี้ได้ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> มันคง เป็นเวรเป็นกรรมของเขาละมั้ง ที่ทำให้ต้องทนอยู่ กับคนที่เอาแต่ใจอย่างจางจุนซา แน่นอนว่าสถานที่ที่ลับตาคนที่สุดก็ย่อมเป็นในรถของตัวเอง วงเล็บ รถยนต์เจ้านาย เอ็ดควักโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกง สูดหายใจเข้าออกอยู่ครู่ใหญ่ กว่าจะตัดสินใจกดเบอร์โทรออกไปหาคนในปลายสายได้ เหตุผลที่ต้องลังเลใจน่ะเหรอ มันก็ ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นเพราะเขารู้ดีอยู่แก่ใจว่า เพียงแค่เขากดโทรออก จางจุนซาก็จะรู้ทันทีนะสิ แต่ก็เอาเถอะ เพราะเขาวางแผนเอาไว้แล้วว่า ถ้าอีกฝ่ายนั้นออกมา เขาก็จะเหยียบคันเร่งออกไปเลย วงเล็บ ถึงแม้ว่าจะรู้ดีว่าหนีไปไหนก็ไม่พ้น เพราะรถก็ติด จี พี เอส เอาไว้ก็เถอะ ฮัลโหล แป้ง ฝุ่นมาอยู่ที่นี่ได้ไง อยู่ที่ไหน เอ็ดเจอฝุ่นเหรอ กำลังตามหาตัวอยู่เลย ทีเจซาว ทีเจซาว จะไปเดี๋ยวนี้แหละ นี่เดี๋ยวแป้ง พาคนมาให้เยอะหน่อย ถ้าเป็นไปได้ แป้งควรจะบอกคุณทศกัณฐ์ให้รู้นะ ที่นี่อันตราย และคนก็เยอะมากด้วย อย่ามาคนเดียวเด็ดขาด ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ เอ็ด จะช่วยไม่ได้นะ อ๋อ โอเค แค่นี้ก็ถือว่าช่วยได้มากแล้วล่ะ ขอบใจนะเอ็ด แม่งเอ้ย ไม่ทันซะแล้ว คุยนานไปหน่อย เปิดกระจกเดี๋ยวนี้ ทำอะไร ผมกำลังจัดการธุระส่วนตัวอยู่ครับ นายควรรู้ไว้ว่าอยู่กับฉัน ทุกอย่างต้องเป็นแค่เรื่องของฉัน ไม่มีเรื่องส่วนตัว ผมรู้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยตามกำหนด เวลาที่เจ้านายกำหนดเอาไว้นะครับ เจ้านายรีบกลับเข้าไปในงานเถอะนะครับ ฉันจะประมูลเอาเด็กคนนั้นมาให้ได้ นายเคยดูสิ ขอให้ทำสำเร็จนะครับ ถ้างานไม่พังซะก่อน ผมไปนะครับเจ้านาย ชิ กลับมาเร็วๆด้วย รับทราบครับ ในที่สุด เอ็ดก็ได้แล่นรถออกไปสักที จะว่าไป ความกดดันอึดอัดคับแค้นใจหรืออะไรก็ตามแต่ มันก็ย่อมเกิดขึ้นจากความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายอยู่ดีณห้องประชุมของบริษัทอนันต์การไพศาลทรัพย์กรุ๊ป ณบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ลูกค้าเยอะขึ้น ออเดอร์เยอะขึ้น ปัญหาก็เยอะขึ้นตามไปด้วย การประชุมด่วนเกิดขึ้นทุกวันเลยในช่วงนี้ ถึงจะต้องเลิกดึก แต่ก็ต้องกลับบ้านทุกวัน เพราะสัญญากับแป้งไว้แล้ว วงเล็บ น่ารักจริงๆเลย นึกมาถึงตรงนี้แล้ว ก็คิดถึงชะมัด <laughs> ไอ้เต้าข้างรัก คุณกันครับ เมื่อความคิดถึงเดินทางมาถึงที่ แถมยังมาแบบสายฟ้าแลบ สร้างความตกใจให้กับบรรดาผู้บริหารระดับสูงของที่นี่เป็นอย่างมาก ทำไมถึงไม่โทรมาบอกก่อน เล่นบุกเข้ามาแบบนี้เลยเหรอ ไอ้ดื้อ หึ มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะ โอเค เดี๋ยวให้อรันไปคุยด้วย ฉันจะประชุมต่อ อืม อรัน ตามออกไปปะ รับทราบครับนาย คล้อยหลังจากทั้งคู่ ทศกัณฐ์ก็เร่งรัดการประชุมให้กระชับมากขึ้น คุยแค่เรื่องสำคัญที่สุด สองถึงสาม เรื่องเท่านั้น เพราะตอนนี้จิตใจของเขา เริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวซะแล้ว เดิมทีการเดินทางมาที่ ทีเจซาว ไม่ได้อยู่ในแผนการนี้เลยสักนิด แต่เนื่องด้วย คนสวยขาของทศกัณฐ์ ยืนยันและดึงดันที่จะเดินทางมาที่นี่ คนอย่างคุณกันผู้คลั่งรักก็เลยต้องเดินทางตามมาด้วย วงเล็บ เพราะความจริงแค่อรันคนเดียวก็เอาอยู่ เราจะนั่งรอที่รถ ฮะ เราจะนั่งรอที่รถ จริงๆเหรอครับ ใช่ครับ แต่คุณกันครับ ผมอยากตามเข้าไปด้วย ไม่ได้ครับ เดี๋ยวคนรู้ว่าคุณทศกัณฐ์ บุกมาทำลายงานของเขา แหม แค่เขาเห็นคุณอรัน ก็คงรู้แล้วแหละว่าเป็นคำสั่งของคุณกันน่ะ แต่เขาก็คงไม่คิด ว่าฉันจะตามมาด้วย เพราะถ้าฉันไม่มาด้วย นายก็คงไปยืนอยู่ในงานแล้ว ถูกไหม ไอ้แป้งได้แต่ก้มหน้า ตาของมันมองดูแค่โทรศัพท์ของไอ้ฝุ่นอย่างเดียวเท่านั้น จิตใจร้อนรน กระวนกระวาย ด้วยความห่วงใยจากหัวใจ เด็กดีของไอ้แป้ง ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ฝุ่น นี่จะไม่ยอมให้อภัยตัวเองเลย ทศกัณฐ์ละสายตาจากงานที่ทำอยู่ในแท็บเล็ต ที่ถืออยู่ในมือทันที ก่อนจะหันไปมองคนข้างๆช้าๆ เด็กของทศกัณฐ์บีบโทรศัพท์มือถือของน้องชายตัวเองแน่น สังเกตจากน้ำเสียงที่แผ่วเบา จนแทบจะไม่ได้ยินเสียง ฉันอยู่ตรงนี้ทั้งคน จัดการทุกอย่างให้นายได้อยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง นายเป็นคนของฉัน อรัญจะไม่มีวันทำให้คนของฉันต้องเสียใจ เด็ดขาด ไอ้แป้งเงยหน้าขึ้นมองหน้าของทศกัณฐ์นิ่ง ก่อนที่ริมฝีปากของมันจะถูกริมฝีปากของอีกฝ่าย ครอบงำเอาไว้จนหมด ด้วยรสรักแห่งความห่วงหาอาทรที่มีต่อกัน อะไรกันเนี่ย แบบนี้มันหมายความว่าไง งานประมูล ล่มงั้นเหรอ คนของคุณทศกัณฐ์มาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้วะ ทีเจตะโกนเสียงดังโวยวายขึ้น ในขณะที่สถานการณ์กำลังชุลมุนวุ่นวาย เพราะคนของอนันต์การไพศาลทรัพย์ที่มาพร้อมกับอลัน เพื่อถล่มงานประมูลที่จัดขึ้นอย่างลับๆ ในเมื่อเป็นความลับ แล้วคนนอกจะรู้ได้ไง ถ้าไม่ใช่เพราะคนใน ที่นำความออกไปบอก หรือว่า เพราะเลขาของคุณฮะ คุณจุนซา เลขาคุณอะ เลขาของคุณไปไหนอะฮะ เขาไปไหนมา ช่วยผมด้วยสิครับเจ้านาย เดี๋ยวค่อยลงโทษผมทีหลัง ตกลงไหม ชิ ในเมื่องานประมูลล่มไม่เป็นท่าแล้ว ผมกับเอ็ด ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับคุณทีเจ โอกาสหน้าอย่าลืมบอกเรื่องสนุกสนุกกับผมอีกนะครับ งานนี้เกือบสนุกแล้วเชียว <laughs> ขอตัวก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวก่อนเซ่ ทิ้งกันเฉยเลยเหรอ แล้วนี่เรื่องเลขาของคุณนะเขา ครับ เขาเป็น เลขาของผมเอง จางจุนซาหันกลับไปส่งยิ้มกว้างให้กับเจ้าของงานด้วยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม บ่งบอกให้รู้ว่า เลขาข้าใครอย่าแตะนั่นเอง จบลงไปแล้วนะครับ ไอ้แป้งกับคุณกันบุกไปช่วยลูกพี่ลองฝุ่นออกมาได้แล้วนะครับ โปรดติดตามลุ้นกันในตอนต่อไปนะครับ ว่าจะมีเรื่องราวเป็นยังไงต่อไปครับ ความรักและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของไอ้แป้งกับคุณกัน โปรดติดตามรับฟังได้ในวันถัดไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ปริยวิทย์รักคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ